สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง ทีเด็ด VIP นะครับ วันนี้มีบทวิเคราะห์บอลเต็งคู่เดียวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วหากติดตามกันนะครับ ทั้งสองคลิปเลยนะครับ เข้าทั้งสองคู่เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์ช่องของเราโดยเราจะเลือกเชียร์ทีมจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ เช่นสถิติความพร้อมของนักเตะฟอร์มการเล่นนะครับ ถ้าเห็นตรงกันก็จัดไป ถ้าเห็นต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับ
มาที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี เป็นการพบกันระหว่างฟิออเรนติน่าทีมอันดับ สิบเจ็ด ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวนะครับทีมอันดับ สิบเก้า หรือว่ารองบ๊วยของลีกนะครับ โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้า ผลงาน หก นัดหลังสุดนะครับที่เจอกัน ผลัดกันแพ้ชนะไปอย่างละหนึ่งครั้งนะครับ นอกนั้นเสมอ สี่ มาดูฟอร์มของฟิออเรนติน่านะครับถือว่ามีปัญหาในเกมรุกนะครับ เพราะว่า สี่ นัดหลังสุดยังยิงใครไม่ได้เลยนะครับ โดยเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม ล่าสุดนะครับก็ไปแพ้ให้กับ เอ ซี มิลานไป ศูนย์ประตูต่อสอง ทำให้ตอนนี้มีอยู่ แปด แต้มนะครับจากการลงสนามไป เก้า นัด ทำให้สถานการณ์ย่ำแย่มากนะครับ ตกมาอันดับ สิบเจ็ด ของลีก ด้านความพร้อมของนักเตะนะครับ นัดนี้ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับ โดยมีตัวความหวังอย่างฟรองริเบรี่ มาทางฝั่งเจนัวนะครับ หก นัดหลังสุด ชนะไป หนึ่ง ครั้งนะครับ แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดนะครับก็ไปแพ้ให้กับปาม่า หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผลงานแย่มากนะครับ อยู่อันดับรองบ๊วยของตาราง มีอยู่ ห้า คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัดนะครับ ส่วนในนัดนี้จะขาดนักเตะ หก รายด้วยกันนะครับ อย่างมัตเตียเปริน ดาวิเต้ บาริสกี้ โดมินิโก คิสติโต ปาเชโก คัสซาดา ฟิลิโป เมเลโกนี และดาวิเด ซาปาคอสตา โดยนัดนี้นะครับที่เจอกันส่วนใหญ่ผลจะออกมาทางด้านเสมอนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมไม่ถนัดในเกมรุกเลย ตัวจบสกอร์มีปัญหาด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้คิดว่าน่าจะเล่นกันค่อนข้างอึดอัดนะครับ ว่าสกอร์น่าจะมาทางเสมอนะครับ นัดนี้ขอฟันธงว่าเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ